สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้คนนอนเวนสิพามาเบิ่งงัวอีกคอกหนึ่งครับพี่น้อง งัวงามครับพี่น้องเดี๋ยวไปถามเจ้าของงัวเพิ่นก่อน ว่า เป็นจังไดเพิ่นสิขายบ่นะ สวัสดีครับ
โอ้ยออกยูทูบสวัสดีครับ แล้วว่าบัน
อันใดยังไงนี่
มันก็
พาไปเบิ่งงัวนี่
เบิ่งตัวไหนก่อนตัวสาวหน่อยบ่
ตัวนี้ก็ได้นี่ อันนี้พ่อใดนอนี่เนาะอายุปีนี่
อันนี้14 เดือน
14 เดือนมันวะ
แม่นพอ PS165
พ่อใด เออพี่เอ็ดหนึ่งหาบ่เคยได้ยินชื่อได้อบัด
ของที่เจเก้าฟาร์มเราเขาขายไปแล้วมันบ่ดังแต่ว่า
บ่ อ๋อพ่อมันบ่
แม่น ของที่เจเก้าฟาร์มล่ะคอกเดียวกันกับKF31
อ๋อ อ๋อข้อเดียวกันเนาะของไอ้ หมอ
ฮะหมอโต่ง
เออหมอโต้งหมอโต้ง
ฟาร์มสุรินทร์
ฟาร์มสุรินทร์ ครับ เปิดบ่นี่ ตัวนี้เปิดบ่นี่
อันนี้มาคุยกันหนาคอกแล้วครับเปิดออกดู ลูกที่ไว้เนี่ยนี่
อันนี้ลูกซี่ไว้เห็นบ่
16 เดือน
16 เดือน
นี่เขา16 เดือน
โอ้ยพี่น้องตัวนี้งามครับพี่น้อง16 เดือน โอ้ย
อันนี้ เพิ่นเปิดไว้บอกเลยเปิดไว้12 หานี่5,000
125,000
เพราะว่าเขาให้แล้วเสียบจังบ่ขาย
5,000 เขามาให้แล้ว11แต่เจ้าของเขาบ่ขายนะ ก็ มาเบิ่งพี่น้องสนใจครับเปล่ามาเอาเลยครับงามครับนี่แม่นี่ครับ
สูงที่140แล้วล่ะ
ครับนี่ครับพี่น้องงัว16
สูง 130
เดือนครับ พี่น้องเบิ่งเต็มๆนะครับ
15 เดือนกว่า16 เดือน
โอ้ยงัวงามเลยวะ เบิ่งเนื้อหนังเลยครับ นี่งัวทรงงามครับพี่น้องสังเกตเบิ่งขาหน้าครับตรงกับหนอครับนี่งัวงามครับพี่น้อง ลูกCY096ครับ เบิ่งท้ายครับท้ายก็เต็มมะหนาหนาดีครับ
เครื่องดำหางมันเหยียบนั่นผมรักถูกไหม
อ๋อ หางเหยียบ นอนหมูเหยียบมั้งนี่ พี่น้องงามงัวนี่ครับ ไปบ้านนี่ไปเบิ่งตัวนั่นบัด
แม่ลูกอันนี้ลูกโคมโตไว้ที่มานั่นไหม
อ๋อ
ลูกโคมโตลูกบ้านมันนั่นก็เลยมาผสมไหมลูกของเท่าไหร่23 มือนี่ล่ะ ลูกโคมโตอันบาซินเนาะลูกกันน้ำบ้านควานขาวๆแม่น
อ๋อว่านี่ครับ พี่น้องนี่ลูกโค้มโต
ลูก โคมโตลูกควานบาซินลูกกัน ตอนใหญ่อยู่ที่เบื้องหลังแตกของเท่าไหร่ 23 มือนึง
<laughs> นี่ครับ เออครับนี่ นี่แม่เขาครับนี่แม่เขาก็ ประมาณนี้ละแต่ว่าถือโค้มโตลักร้อยกันยันวะ
เออมันลอยมันลอยมันลอย มันลอยงวดเยี่ยง
เอา
ลอย ไอ้
ครับพี่น้องตัวนี้ก็งามครับพี่น้อง ตัวนี้ก็บ่แม่น105กว่าบ่นี่
150 กว่า
ครับพี่น้อง อุ้ยงัวงามพี่น้องนี่ครับเจ้าของเพิ่น เปิดบ่ตัวนี้ ตึงแม่ลูกบ่เพิ่งไหน
แม่นมาคุยกันหน้าคอกเลย
คุยกันหน้าคอกเนาะ
มันไม่เปิดก็อยู่บ่แพงดอกมันก็นั่นก็สิวาง13นี่ละ
13ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้
ได้นิดหน่อยงามพี่น้องงวดตัวนี้ก็งามครับลูกก็ให้แล้วนี่ออกลูกก็แสดงว่า
ดู
<laughs> ถ้าลูกเป็นสีขาวโอ้ก็
พอมันไปเบิ่งพออันพออันนั่นรู้ว่าพ่อใหญ่นั่นเนาะมันก็โค้มโตมา
โอ้
มันรักโค้มกันเตื้อกัน มันผสมเอา
<laughs> จึงผสมเอาไหมพี่น้องเลี้ยงแป๊บเดียวกันได้ดอก
แดงมันสีแดงขึ้นมาอีก
เออพี่น้องงามนี่พี่น้องงวดตัวนี้ก็เลยบ่ขี้ลายครับเห็นไหม
เมืองนอกเลย
<laughs> อุ้ยพี่น้อง10กว่าๆ12 13มาต่อรองได้ครับ ครับ โอ้ยงัวงาม
155
ครับคุณแล้วโอ้ยพี่น้องงามครับครับงวดนี้ครับพี่น้อง มาผมจะไปเบิ่งใกล้ๆลูกซีว่านี่ตัวนั้น16 เดือนงามไหมพี่น้อง นี่ครับลูกซีไว้16 เดือนครับ อุ้ยสวยครับพี่น้องตัวนี้ครับ16 เดือน พวกแพงนี่ครับผมไปเห็นคอกอื่นนี่เขาเจ้าขายซ้ำนี่15 16คนนี้ครับพี่น้อง ซ้ำนี่ โอ้ตัวนี้งามครับพี่น้อง
140แล้ว139เนี่ย139 140
โอ้ยพี่น้องงามครับ
ขาใหญ่
พาพี่น้องไปเบิ่งงัวออกลูกใหม่เพิ่นก็สิเปิดด้วยกันล่ะออกมื้อคืนนี่4 ทุ่ม ครับงัวเพิ่นมีหลายตัวเด้เยอะตัวงาม
นี่ลูกเอื้อยมันตัวนี้
อ๋อนี่บ่นี่บ่เอื้อยตัวนั้น
งานเอื้อยตัวออกไหม
อ๋อนี่เอื้อยตัวออกใหม่เด้อพี่น้องอย่างนะพี่แซดอะไรนะ165
อันนี้มันพี่ อย่างหรอพี่ Z1
อันนี้ยังมาคุยกันนะพี่น้อง
PS165
อ๋อ PS165 หลายคนก็สิรู้จักแต่ว่าผมบ่ค่อยคุ้นปานใดนะเพราะว่ามันอาจจะเป็นพอบ่ดังปานใดนะครับ
ว่าให้ลูกสีดี
ลูกสีดีครับ
ที่ออกไหม KF31
อันนี้ลูก KF บ่
งานลูก31
นี่พี่น้องมาเบิ่งงัวเพิ่นนี่ออกลูกใหม่ครับตัวนี้ครับ
อยากมองกันหน่อย
ฮะโอ้ยพี่น้องงัวตัวนี้ก็งามครับพี่น้องโอ้ยเบิ่งนม โอ้ยนะครับหัวลูกครับออกใหม่ครับ กินนมไปล่ะเนี่ยลูก
นั่งกินได้แล้ว
กินได้แล้วบ่
กิน
ก็สิกินได้แล้วหัวนมรีบเนี่ย เริ่มรีบเริ่มหยังแล้วเพราะว่างอออกใหม่คันลูกบ่ดูดนมหัวมันสิตึง มันเข้าใกล้บ่ได้พี่น้อง
หน้ากำลังย่น
ครับ ซ้ำกันกับตัวอยู่เฮียนล่ะเนาะ แต่ว่า สีเดียวกันเลยลูกเคฟเนาะตัวแม่ตัวผู้แล้วนี่
ตัวแม่ตัวแม่
โอ้ยโชคดีครับตัวแม่ พี่น้องเปิดบ่นี่ตัวนี้
เพราะว่าเปิดได้กันได้บุญว่ามาคุยกันเลยนั่นสามตัว
สามตัวไหนตัว
นั่นเอ้ยมัน
โอ้สามตัวแม่ลูกที่ลูกไอ้
ยังมาแยกเบิ่ง
PS1665 กับตัวนี้ ครับงามเลยพี่น้อง
แต่ว่าลูก31ตัวนี้แข้งขามันใหญ่ยาวดีใหญ่มันอยู่
ให้ลูกงามพี่น้องเดี๋ยวสีเขาเอามาให้เขาใหญ่ก่อนนี่ครับ ลูก KF ครับ
ตัวแม่ลูกขาย190,000ลูก KF31 เกิด
ลูก
สีออกมาจังซี่ล่ะ
ลูกของตัวไหน
ตัวก็ขายไป190,000แม่ลูก
อ๋อ
ลูก KF31 คือกัน
อ๋อ
ลูกได้ 6-5 เดือนเขาซื้อไป190,000
โอ้
ตัวก็เก่าอยู่นี่แม่วางเจ้า
เออเออเออแม่นอยู่
นั่นล่ะ
อ๊าดง่วงงามพี่น้อง
แต่ว่าซุ่มมันเหลือแต่บ่มันบ่ทำแม่นั่นจักตัวหรอกเดี๋ยวนี้
<laughs>
แม่ลูกขายไปนั่น
สูงเท่าไหร่เนาะตัวนี้หกบ่
ตัวนี้148
ทุ่มสูงนี่บ่148
148ถึง50นี่ล่ะ
บ่โอ้นี่
มันบ่สูงกว่านั้น
ไม่สูงหลายแม่นบ่เนาะ
150นี่ล่ะอย่างหลายงัว
150
แม่นโว้มันพอดีเลยนี่150
เออ150เนาะ
ใช่
ครับนี่ครับ ลูกน้อยนี่ลูกที่ผมเขาใกล้ว่าได้ผมก็ย่านแน่นบ่ครับ
มันก็นั่นอยู่แต่ว่าคันบ่อันนั้นก็บ่ได้ห่วงปานนี้ดอกธรรมดางัวเชียง
พี่น้องสนใจก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับอ้าวเอาสิบ้านนี่คันพี่น้องสนใจสิติดต่อได้จังไดบอกเบอร์เนี่ย
0641561335
โอเคครับ เดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์ไว้ในใต้คลิปด้วยครับ เพราะว่า
ถ้าว่าไปเบิ่งอีกเทื่อนึงมันอีกแม่นบ่ <laughs> บ่เปลี่ยนเบอร์ไว้
ครับ เดี๋ยวผมสิเอาเบอร์ไว้ใต้คลิปอีกเทื่อนึงครับคันใครสนใจก็โทรมาบอกถามเพิ่นก็ได้ก็บ่ไกลครับไอ้งัวอยู่ตำบลศรีวิไลครับบ้านศรีวิไลครับองค์การมหาส่วนตำบลศรีวิไลครับ อยู่เสลภูมิร้อยเอ็ดของเฮานี่ครับใครสนใจบ้านไกลเลี้ยนเครื่องเคียง <laughs> เอาไว้เท่านี้นะครับเนาะฝากกดติดตามกดบักกะโลกด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับ
ครับ
ครับผม